ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Just Jay ค่ะวันนี้อยู่กัน Seven Knights Re:Birth นะคะ เล่นจากเคงอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะก็มาพูดถึงในส่วนของการตีกิลกันบ้างดีกว่าเนาะจริงๆ คือกลุ่มนักเดินทางจุตินะคะ ก็คือมาประมาณแบบสักพักแล้วน่าจะ week หนึ่งแล้วนะ แต่ว่าเรานะคะยังไม่ได้มาพูดถึงเลยเนาะซึ่งวันนี้นะคะจะมาพูดถึงในส่วนของบอสแทโอนั่นเองนะจะมาสอนเทคนิคนะคะการตีบอสแทโอเนาะซึ่งจริงๆตัวแรกๆที่เขาจะตีกันก็น่าจะเป็นแบบแทโอยอนฮีอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะ เพราะว่าด้วยความแบบลำดับการตีง่ายเนาะถ้าเป็นแบบคายเป็นคาม่าอะไรเงี้ยก็จะมีลำดับ step ที่แบบยากขึ้นอะไรเงี้ยก็อยู่ที่การวางแผนกิลแต่ละกิลเนาะว่าจะตีอะไรก่อนนะคะแต่วันนี้จะมาสอนในส่วนของการตีแทโอนั่นเองเนาะจริงๆต้องบอกว่าการตีในส่วนของนักเดินทางจุติเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ใช้ตัวละครค่อนข้างเยอะต้องปั้นของค่อนข้างเยอะเนาะดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถแบบใช้ตัวเดียวกันแล้วตีได้คะแนนเท่ากันนะแต่เจก็จะแนะนำนะคะในส่วนของการเรียง skill แล้วกันเนาะคิดว่าถ้าเพื่อนๆเรียง skill เหมือนกันได้เนี่ยการทำคะแนนเนาะน่าจะสูงขึ้นได้แน่นอนนั่นเองอะก็ถ้าคนอยากรู้แล้วเนี่ยว่ามีการใช้ตัวอะไรบ้างนะคะเรียง skill ยังไงเนาะก็กดไลค์คนละ1ไลค์นะแล้วก็ไปดูกันเลย Richman Shop no 1เรื่องเติมเกม เติมเกมชั้นนำในราคาถูกสุดๆมีให้เลือกเติมมากมาย หรือจะเติมเกม Seven Knights Re:Birth ราคาคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกมบนเว็บ มีสิทธิ์รับฟรีอีก1แพ็ค มีช่องทางในการเติมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ s p l a t o r เติมเกมถูกคุ้มกว่าใคร แถม point สะสมต้องที่ Richman Shop ก่อนที่จะไปดูในส่วนของทีมที่เราใช้เนาะมาทำความรู้จักกับบอสแทโอหน่อยดีกว่าเนาะว่าแบบมีอะไรที่ต้องระวังนะคะในส่วนของบอสแทโอเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ย skill ของเขาเนี่ยเป็น skill โจมตีหมู่ที่ค่อนข้างแรงนะคะ และนอกจากนี้นะคะ skill ของเขาเนี่ยมี skill ตัดจันทราตรงนี้เนี่ยสามารถลด turn buff ได้ดังนั้นเนี่ยเราต้องเรียง skill ดีๆ เพื่อที่จะไม่ให้ตัว buff ของเราเนี่ยโดนลบก่อนที่เราจะใช้นั่นเองเนาะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยบอสแทโอเนี่ยมีในส่วนของ passive เนาะการตายเกิดนั่นเองนะการอมตะ ซึ่งตัวบอสเนี่ยจะมีอมตะถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ4 turn นะซึ่ง4 turn ตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่ใช้ตัวละครที่สามารถลบ buff บอสได้บอสก็จะไม่ตายจะยืนอยู่อย่างนั้นทำให้เราไม่สามารถไป stage 2ได้หรือห้อง 2 ได้นั่นเองนะมาทุกคนเดี๋ยวเรานะคะมาดูกันที่ในส่วนของตัวละครที่เราใช้ตีบอสกันบ้างดีกว่าเนาะซึ่ง DPS หลักนะคะทั้ง 2 ทีมเนี่ยทีมแรกเนี่ยจะใช้เป็นส่วนของยูริเนาะทีม 2 จะใช้เป็นในส่วนของปัสคาวถามว่าสลับกันได้ไหมสามารถสลับกันได้ ปัสคาวจะมาไว้ทีม 1 ก็ได้หรือว่าปัสคาวจะมาไว้ทีม 2 ก็ได้ แต่เจแค่รู้สึกว่าทีม 2 อ่ะไม่รู้คิดเองหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าบอสตัวที่2อ่ะมันตีค่อนข้างแรงนะคะแล้วยูริอ่ะไม่ใช่แค่ยูริคือทีมเนี้ยทั้งทีมมันยืนไม่ค่อยไหวนะเจก็เลยสลับมาไว้ ทีมแรกเนาะแล้วก็ทีมแรกตรงนี้เนี่ยคือเจจะมี การทำ damage เนี่ยให้สามารถปิดบอสตัวแรกเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ 40 turn ซึ่งการที่ปิดบอส ห้องแรกเนี่ยได้ 40 turn ห้อง 2 นะคะปัสคาวมันจริงได้ประมาณ 3 รอบนั่นเองนะก็ไปลุ้นเอา damage ที่จะทำได้เนาะว่ามันจะติดจุดอ่อนด้วยหรือไม่ถ้าติดจุดอ่อนด้วยเนี่ยก็สำหรับปัสคาวตัวนี้จะยิงได้ที่ประมาณ 310,000นะถ้าติดจุดอ่อนบวก cri นั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาพูดกันในส่วนของตัวละครหลักกันบ้างดีกว่ายูรินะคะที่จะใส่มาเป็น damage หลักเพราะว่าเขามี skill เดี่ยวนะคะยิง2 skill เลยนะซึ่งบอสตัวนี้นะคะถ้าเป็น skill 3 target 5 target อะไรเงี้ยมันจะมีการลด damage ที่ทำได้เนาะแล้วก็ยูริเนี่ยยิง target 1เดี่ยวพอดีเนาะแล้วก็มีในส่วนของแบบ การเพิ่มปริมาณความเสียหายเวทด้วยนั่นเองนะให้ตนเองและนอกจากนี้เนี่ยคือตัวของเขาเองอ่ะมีในส่วนของเพิ่มอัตรา cri ด้วยนะจริงๆก็คือต้องทำ cri ประมาณ100นั่นแหละแต่ว่า เราเนี่ยไม่ถึงนะทุกคนอ่ะให้ดูอัตรา cri เจอยู่ที่59นะ59บวกในส่วนของตัว27เนาะน่าจะเป็นประมาณ80เท่าไหร่8 86ไหม86แล้วก็มีในส่วนของไม่มีแล้วนะคะก็เป็น86ก็คือมีโอกาสไม่ติด cri ด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรนะพลังโจมตีเวทนะคะจะแนะนำให้อยู่ที่ประมาณ 3,500 ถึง 3,600 ใส่เซตในส่วนของเซตตีบอสเนาะจะช่วยเพิ่ม damage นะคะที่ทำความเสียหายต่อบอสได้อีก 40% นะ จุดอ่อนนะคะอันนี้คือใครทำได้ก็อยากให้ทำเสริมเข้าไปเนาะอันนี้เจสลับเซตมาจาก ลูลีหรือเปล่าลูลีหรือเอสปาดานี่แหละ แล้วก็ในส่วนของความเสียหาย cri นะคะจริงๆแนะนำให้มากกว่า200นะ220ขึ้นไปอะไรเงี้ย230ได้ยิ่งดีนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะส่งผลต่อ damage โดยตรงเลยนั่นเองแหวนอันนี้ได้แหวนมาค่อนข้างดีมากเลยนะคะก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้นะคะเพิ่มความเสียหายโจมตี 1-3 target เพิ่มขึ้นอีก 10% นั่นเองก็เหมาะกับตัวละครที่ยิงฉีดเดี่ยวประมาณนั้น แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยคือ ต้องเอาบิสกิตนะคะมา buff ในส่วนของยูริด้วยนะเพราะว่าถ้าจริงๆแล้วไม่มีบิสกิต buff อะไรเงี้ย damage มันจะไม่ถึงนะทุกคนซึ่งบิสกิตนะคะก็ skill buff ของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของเพิ่มปริมาณความเสียหายต่อบอสเนาะแล้วก็มีจุดอ่อนให้ด้วยนั่นเองนะก็ บวกไปกับในส่วนของตัวยูรินั่นเองก็ตัวนี้เนี่ยจริงๆถ้าใคร C6 แล้วบิสกิต C6 มั่นใจว่ายืนไหวสามารถใส่เป็นเซตในส่วนของเซต damage ได้เลยเนาะก็คือเป็นเล่นบิสกิตใส่ damage นะคะมันก็จะมี damage เพิ่มเติมมานิดนึงนะแต่ใครที่แบบไม่แน่ใจว่าตัวเองจะยืนไหวไหมก็ใส่ไปในส่วนของอัตราบล็อกเหมือนเจก็ได้นั่นเองนะ แล้วก็เดซี่นะคะจริงๆตัวนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะปั้นอยู่แล้วเพราะว่าต้องเอาไปตีบอสวัวใช่ไหมพลังโจมตีนะคะเจก็ทำอยู่ที่ 3,100 จริงๆเดซี่เนี่ยเราเอามา buff เนาะในส่วนของพลังโจมตีเวทเนาะพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงสุด2คนจะได้ buff ในส่วนของโจมตีเวทตรงนี้นะคะ 27% ด้วยนั่นเองนะแล้วก็ skill ที่เขาใช้เนี่ยจะมี skill ไล่ลำพัดโบกนะคะที่เป็นโจมตีเดี่ยวนั่นเองนะซึ่งความเสียหาย1ครั้งเท่ากับ 330% เนาะค่อนข้างแรงเลยนะคะแล้วก็มีการสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 20% เนาะสูงสุด ตาม HP สูงสุดของเป้าหมายด้วยตรงนี้ก็จะค่อนข้างดีเลยสำหรับเป็น sub damage นั่นเองนะรีน่านะคะรีน่าใส่มา buff เหมือนกันนะคะ skill นี้เนี่ยก็คือมีการเพิ่มความเสียหายนะคะ ขึ้นอีก 28% นั่นเองเนาะซึ่งก็ค่อนข้างดีมากแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขามี skill heal บางจังหวะที่บางทีเราเหมือนจะยืนไม่ไหวเราสามารถหาโอกาสนะคะใช้ heal ขึ้นมาได้เนาะเพื่อที่จะทำให้ยูริเนี่ยสามารถปิดบอสแล้วก็แบบจบ turn โดยที่แบบไม่มีใครตายนะแล้วก็นอกจากนี้เอสปาด้าจริงๆต้องบอกว่าเอสปาด้าใครทำ cri 100เนี่ยสามารถโยกไปเป็น damage หลักก็ได้นะซึ่งสามารถเจก็สามารถโยกได้แต่ว่าเจใช้ไปในส่วนของยูริดีกว่าเนาะ เอสปาด้านะคะจริงๆก็มี skill ในส่วนของเวทบางเบาเนาะช่วยแปะ buff นะคะแต่เราต้องดูดีๆว่าเวลาเราแปะไปเนี่ย บอสมันจะไม่ล้างเนาะก็เดี๋ยวเรียง skill ให้ดูด้วยในคลิปนี้นั่นเองแล้วอีกทีมนึงนะคะในส่วนของปาสคาลนี้ก็คิดว่าทุกคนมีแหละแต่อาจจะไม่ได้ซีสูงมากเนาะปาสคาลนะคะจะทำเป็นในส่วนของพลังโจมตีเวท 4,200 เนาะแล้วก็มีอัตราจุดอ่อน 20% นอกจากนี้เนี่ย ความเสียหาย cri นะคะอยู่ที่ 64 เลยค่อนข้างแรงมากๆ ตัวเขาเป็นเลย C6 อยู่แล้วทำให้เขาสามารถยิงติด cri ได้อยู่แล้วเนาะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ใครที่ เลย C2 เข้าไปแล้วเนี่ย เขาจะสามารถลด cooldown skill เนาะ 40 วินาทีได้ จะทำให้ turn 2เนี่ยสามารถยิงได้ประมาณ 3 ฉีดเนาะ ถ้าสมมุติว่าห้องแรกจบภายใน 40 turn ได้นั่นเองนะปัสคาวนะคะ เจก็ใส่มาเป็นแหวนในส่วนของเมื่อเริ่มการต่อสู้เนาะปริมาณความเสียหายต่อบอสเพิ่มขึ้น 12%อันนี้เรียกได้ว่าน่าจะเป็นแหวนม่วงที่โหดที่สุดในเกมแล้วสำหรับการเอาไว้ยิง PVE นั่นเองนะบอสโดนแรงขึ้นสุดๆไปเลยนั่นเอง ถัดมานะคะในส่วนของราเชลเนาะจริงๆตัวนี้เนี่ยเราก็เอามาเจาะเกาะบอสนั่นเองเนี่ยก็จะเป็น skill Phoenix ตัวนี้เลยนะลดพลังป้องกันนะคะในส่วนของตัวบอสนะคะลง 29%นะก็ อันนี้ถ้าอัปเกรด skill ลงนะคะจะเพิ่มขึ้นเป็น 36 เนาะแต่ว่าตีเราไม่ลง <laughs> เศร้าไม่เป็นไร ถ้าใครตีลงก็น่าจะทำ damage ได้เยอะกว่าเจนั่นเองนะคิริเอลนะคะตัวใหม่ตัวนี้นะคะก็คือเอามาในส่วนของ skill เดี่ยวยิงฉีดตรงนี้เลย ซึ่งค่อนข้างแรงมากๆนะคะทำความเสียหาย 2 ครั้งนะเท่ากับ 267%นะคะของพลังโจมตีนั่นเองเนาะเพิ่มปริมาณความเสียหายที่สร้างขึ้นด้วยนั่นเองค่อนข้างแรงมากๆอ่ะแล้วก็ในส่วนของน้องวานิซ่านะคะจริงๆเอาแค่ในส่วนของลดพลังป้องกันเจาะเกาะเฉยๆแค่มายืนเฉยๆเนาะแล้วก็ในส่วนของมิโฮนะคะจริงๆมิโฮเจเอามา skill นี้นะคะก็คือ เป็นเวทบางเบานะคะช่วยเพิ่มความเสียหายเวทเนาะ 22%ซึ่งดูมาแล้วเนี่ยไม่ buff ไม่ทับกันนะถ้าใครนะคะไม่มีในส่วนของมิโฮสามารถใส่ยอนฮีได้ซึ่ง ยอนฮีเขาจะมีในส่วนของเพิ่มปริมาณความเสียหายเวท 35% นะคะแต่ว่า เจลองแล้วมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเซตนี้น่าจะเป็นเซตที่แบบจัดมาดีที่สุดแล้วก็คุ้มที่สุดแล้วนั่นเองเหลือแค่ไปปรับของแบบไส้ในอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้ก็คือเป็น buff ในส่วนของตัวเวทนั่นเองก็คือยอนจีไม่มีก็ใส่นกไปก็ได้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวถัดมาเรามาดูในส่วนของการตีดีกว่าว่าเรียงลำดับ skill ยังไงนั่นเองมาทุกคนก็เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของการเรียงลำดับ skill กันเนาะก็เปิดมานะคะแล้วก็แปะ buff เอสปาดาไปก่อนเลยนะคะจะเป็นในส่วนของการแปะหัวบอสเนาะแล้วก็บอสแทโอเนี่ยจะใช้ลบ turn buff ทุกครั้งนะคะเวลาที่เริ่ม turn มาเนาะก็เราจะมี cooldown นะคะในการ buff อยู่ประมาณ 40 วินาทีนะจังหวะนี้เราก็ไล่ buff ไปนะคะของบิสกิตของลีน่านะคะเพื่อที่จะช่วยเพิ่มนะคะให้ตัว DPS หลักของเราเนี่ยทำ damage ได้แรงมากขึ้นนั่นเองนะพอเรา buff ลีน่าเสร็จปุ๊บนะคะก็จะใช้ในส่วนของ skill 1แล้วก็ skill 2ของยูริเลยนั่นเองนะซึ่งเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะคะอันนี้จำได้ว่าเจปิดบอสได้ก่อน 40 turn ด้วยมั้ง อ่ะ buff ตอนนี้ก็ยังอยู่บนหัวอยู่แล้วก็เดี๋ยวบอสจะลบ buff นะฮะ โอเคยังไม่ลบนะฮะเดี๋ยวเรานี่ยิงไปก่อนไม่สนป้องกันนะฮะปั้ง 204,000 ค่อนข้างแรงติดจุดอ่อนด้วยนะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวบอสน่าจะลบ buff โอเคลบเสร็จปุ๊บเราก็จะใช้ skill เดซี่นะคะเป็น skill 1เนาะเพราะว่าเป็นในส่วนของการ ฮิวก่อนไม่ไหว เดี๋ยวจะตายนะฮะแล้วก็เดซี่นะคะเป็นในส่วนของ sub DPS เนาะช่วยทำ damage เสริมให้นั่นเองนะเพราะว่าบางทีแบบมันปิดบอสไม่ได้อะไรเงี้ย ก็จะช่วยเสริม damage ไปปั้งนะคะอ่ะจริงๆยิงได้สูงสุดประมาณ 60,000 ด้วยซ้ำนะแต่เมื่อกี้ไม่สวยเท่าไหร่ แล้วก็เอสปาด้านะคะแน่นอนเราจะวนกลับไปในส่วนของการ แปะหัวบอสอีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งเอสปาดาเนี่ยจะไปแปะหัวบอสเนาะดังนั้นถึงบอสจะลบ buff มามันก็ ไม่มีปัญหานะ จังหวะนี้เราก็จะรีบปิดบอสแล้วเพราะว่าเลือดมันค่อนข้างน้อยแล้วเราต้องพยายามปิดให้ได้เพราะเราไม่สามารถมาเรียง skill ใหม่ได้แล้วเนาะถ้าเกิน40 turn ไปเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มแล้วทุกคนเพราะว่าห้อง2เราจะทำ damage ได้ค่อนข้างน้อยมากๆอ่ะอันนี้ก็คือไม่ต้องใช้ skill บนของยูริด้วยซ้ำนะคะสามารถจบบอสได้เลยนั่นเอง36 turn ทุกคน ซึ่งจริงๆก็จริงๆยาวได้ถึง45เลย45แล้วก็เปิดมานะคะก็ลาเชล แปะไปก่อน แปะหัวบอสเจาะเกาะไปก่อนนะคะแล้วก็รีบฉีดเลยนะเพราะว่าปัสคาวเนี่ยจริงๆไม่ต้อง buff อะไรเขาเยอะนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ตัว buff อะไรมาเยอะอยู่แล้วก็จะเป็นในส่วนของเนี่ยมี ถ้าใครเนี่ยไม่ได้ใส่มีโฮเราไปใส่ในส่วนของยอนเฮียก็ไม่ต้องใช้นะทุกคน เพราะยอนเฮียมันแค่ยืนเฉยๆเราสามารถยิงปัสคาวได้เลยแต่ถ้าเป็นในส่วนของ มีโฮเนี่ยเพื่อนๆก็ ค่อย buff มีโฮแล้วค่อยไปยิงในส่วนของปัสคาวนั่นเองนะ ปัสคาวนะคะจริงๆเจตีได้ประมาณแบบ 300,000 310,000นะถ้าติด cri บวกจุดอ่อนนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดอกนี้นะฮะว่าจะติดจุดอ่อนหรือไม่ยิงแม่ ติดจุดอ่อนนะฮะได้ 310,000นะสวยงามเสร็จปุ๊บนะคะจะเป็นครีเอลนะคะ skill ล่างค่อนข้างแรงมากๆเหมือนกัน ลืมบอกมีโฮจะใส่ตายเกิดมา ซึ่งถามว่าช่วยอะไรไหมก็ไม่ค่อยนะ buff ไม่ทันอยู่ดีนะ อ่ะแล้วก็ใช้ skill บอสเลยนะเพราะว่าเราจะ rush damage เนาะเอ้ยไม่ใช่ใช้ skill บอสใช้ skill ไอ้นี่ ไอ้ปัสคาว ปัสคาวนะคะก็อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มใช้เลยเมื่อกี้ไอ้นี่ buff หมด buff ลาเชลหมดเนาะเราแปะ buff บนหัวบอสไปก่อนเพื่อที่จะได้เจาะเกาะ แล้วก็ทำให้ปัสคาวเนี่ยยิงได้ค่อนข้างแรงนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรารีบยิงไปเนี่ยเพราะว่า turn ใกล้จะหมดแล้วมันตีได้แค่70 turn นะทุกคนก็เดี๋ยวรีบ rush damage ก่อน อ่ะยิงแต่นี้จะเบาลงเพราะว่าไม่มี buff นะทุกคน buff ไม่มี buff จากในส่วนของมิโฮแล้วนะก็จบ damage นะคะได้ที่ประมาณ 1,980,000 นั่นเองนะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนนั่นเองค่ะก็ใครชอบนี่ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ค่ะแล้วเจอกันใหม่เมื่อ เจอไอ